I won't lie down and I won't, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't.
ขอขอบคุณ True Vision สดทุกจุด สดทุกจอ สนใจสมัคร True Vision โทร 02 700 8000 สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่นาบลีเบิลบาเยิร์นมิวนิกดุถล่มลียงชนเปเชลุ้นชิงยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกสมัยที่ 6 เสือใต้บาเยิร์นมิวนิกนะครับได้2ประตูจากชานาบีนำทีมอัดโอลิมปิกลียงสโมสรดังในศึกฝรั่งเศสอย่างสบายๆนะฮะ3-0ขาดเวอร์มิคีไซลวดมุนอีปีอุยปุยเบิร์ดได้ตีตั๋วเข้าชิงในถ้วยยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะฮะและก็ลุ้นแชมป์สมัยที่ 6 ของสโมสรโดยจะปะทะกับปารีสแซงต์แชร์แมงในวันอาทิตย์ที่ 23 สิงหาคมนี้นะฮะ ในการแข่งขันศึกฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบรองชนะเลิศนัดเดียวรู้ผลในค่ำคืนวันพุธที่ 19 สิงหาคมที่ผ่านมานะครับผลปรากฏว่าสไตล์บาเยิร์นมิวนิกโหดดุเอาชนะโอลิมปิกลียงไปได้3-0นะครับโดยได้ประตูจากชานาบี้ถึง2ประตูนะครับไล่ตั้งแต่นาทีที่ 18 33 และเป็นโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้มายิงปิดท้ายในนาทีที่ 88 นะฮะ ซึ่งโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้โชว์ฟอร์มได้ดีมากในฤดูกาลนี้แต่น่าเสียดายนะครับที่ไม่ได้รับรางวัลบาลงดอร์เนื่องจากรางวัลดังกล่าวนะครับในปีนี้ไม่มีแจกนะฮะก็น่าเสียดายจริงๆส่วนบาเยิร์นมิวนิกจะเข้าไปชิงชนะเลิศกับปารีสแซงต์แชร์แมงในวันที่ 23 สิงหาคมนี้นะฮะโอ้โหก็เป็นคู่ชิงในฝันนะฮะซึ่งฟอร์มทั้งสองทีมในฤดูกาลนี้โหดจริงๆนะครับแต่บาเยิร์นมิวนิกนะฮะน่าจะเป็นเต็งหนึ่งนะฮะเล่นดีเหลือเกินนะครับนี่คือผลฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเช้านี้สำหรับแฟนๆนะครับ ก่อนดวลปืนลิเวอร์พูลเปิดเผยซ้อมโปรแกรมอุ่นเกือกช่วงปรีซีซั่นแล้วนะครับคิวรับแข่งลิเวอร์พูลของพวกเรานะครับประกาศโปรแกรมอุ่นเครื่อง2แมตช์แล้วโดยจะปะทะกับสโมสรสตุตการ์ดของเยอรมนีในวันเสาร์นี้และอีก3วันถัดมาพบกับเรดบูลซัลซ์บวร์ก ลิเวอร์พูลสโมสรขวัญใจมหาชนในศึกเวทีพรีเมียร์อังกฤษเปิดเผยโปรแกรมอุ่นเกือกในช่วงปรีซีซั่นแล้วนะครับจะลงสนามรับแข่งกับทีมม้าขาวสตุตการ์ดของเยอรมันนะครับในวันเสาร์ที่ 22 สิงหาคมนี้จากนั้นจะดวลแข่งกับเรดบูลซัลซ์บวร์กอีก3วันถัดมา ทัพเดอะเรดนะครับภายใต้การกุมบังเหียนของกุนซือเจอร์เก้นคล็อปกำลังอยู่ในระหว่างเข้าแคมป์เก็บตัวอยู่ที่ประเทศออสเตรียตั้งแต่ช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาโดยพวกเขาได้กำหนดโปรแกรมรับแข่งเอาไว้2แมตช์เพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมก่อนดวลกับอาร์เซนอลในศึกคอมมูนิตี้ชิลด์นะครับในวันเสาร์ที่ 29 สิงหาคมนี้ ในส่วนของโปรแกรมการแข่งขันฤดูกาล 2020-2021 จะเปิดฉากในวันที่ 12 กันยายนขณะที่สาวกเดอะคอปเตรียมลุ้นว่าพวกเขาจะต้องดวลกับทีมไหนนะครับเนื่องจากมีการเปิดเผยโปรแกรมลีกสูงสุดในเมืองผู้ดีอย่างเป็นทางการในวันที่ 20 สิงหาคมนี้ ตามเวลาท้องถิ่นนะครับโดยเจอร์เก้นคล็อปเปิดใจเกี่ยวกับ2เกมอุ่นเครื่องไว้ว่า เราพอใจจริงๆเราจะได้เจอกับคู่แข่งที่มีศักยภาพพวกเขาแฮปปี้เราก็แฮปปี้เช่นเดียวกันดังนั้นนี่เป็นเรื่องที่ดีจริงๆจากมุมมองในด้านกีฬาแน่นอนว่านี่เป็นเรื่องสำคัญสำหรับเราและจากการที่ได้เบรกพักในช่วงเวลาสั้นๆเพื่อที่จะได้กลับมาอยู่ในฟอร์มที่เข้าที่เข้าทางให้เร็วที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้อุ่นเครื่องวันที่ 22 สิงหาคมนะฮะจะเจอกับสตุตการ์ดจากเยอรมันส่วนอีกแมตช์หนึ่งวันที่ 25 สิงหาคมนะฮะจะเจอกับเรดบูลซัลซ์บวกนะฮะก็มีการอุ่นเครื่องกัน2แมตช์นะครับสำหรับลิเวอร์พูลของพวกเราก่อนเตรียมทีมที่จะเจอกับอาร์เซนอลในวันที่ 29 สิงหาคมในศึกคอมมูนิตี้ชิลด์นะฮะ หงส์แดงหาทุนลิเวอร์พูลเล็งปล่อย1ใน7แข้งมิดฟิลด์ซื้อติอาโก้ อัลคันตารา สื่อดังรายงานนะครับว่าหงส์แดงลิเวอร์พูลของพวกเราอาจจะต้องปล่อย1ใน7ผู้เล่นมิดฟิลด์ออกไปเพื่อนำเงินมาใช้สำหรับการซื้อตัวติอาโก้ อัลคันตาราดาวเตะบาเยิร์นมิวนิกหลังจากที่เสือใต้ต้องการค่าตัวราวๆ27 ล้านปอนด์เลยทีเดียว หลังจากนะครับที่ในดีลของติอาโก้ อัลคันตาราหยุดชะงักไปเนื่องจากว่าลิเวอร์พูลนะฮะของพวกเรานั้นไม่พร้อมที่จะจ่ายเงินจำนวน27 ล้านปอนด์นะครับและบาเยิร์นมิวนิกก็ไม่มีท่าทีที่จะลดราคาให้เลยนะฮะซึ่งล่าสุดลิเวอร์พูลแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษอาจจะต้องขายนักเตะ1ใน7กองกลางของหงส์แดงถ้าหากพวกเขาต้องการเซ็นสัญญากับติอาโก้ อัลคันตารามิดฟิลด์เชิงสูงของบาเยิร์นมิวนิกในช่วงซัมเมอร์นี้จากการเปิดเผยของเดอะไทม์นะฮะสื่อชั้นนำระดับโลก โดยสตาร์ทีมชาติสเปนนะครับมีสัญญาเหลืออยู่กับบาเยิร์นมิวนิกเพียงแค่ปีเดียวเท่านั้นแล้วก็ตกเป็นข่าวเกี่ยวพันกับหงส์แดงลิเวอร์พูลของพวกเรามาโดยตลอดจนถึงขนาดมีรายงานออกมาว่านักเตะได้ตกลงเงื่อนไขส่วนตัวกับยอดทีมถิ่นแอนฟิลด์ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ยังติดเรื่องค่าตัวนะฮะที่ยังหาข้อสรุปกับทางเสือใต้ไม่ได้นะครับ ในกรณีนี้เกี่ยวกับค่าตัวที่มีการคาดการณ์กันว่าบาเยิร์นมิวนิกต้องการเม็ดเงินจำนวน27ล้านปอนด์ราว 1,026 ล้านบาทหากลิเวอร์พูลอยากได้ตัวติอาโก้ อัลคันตาราไปร่วมทีมขณะที่เจ้าของสโมสรแชมป์ลีกสูงสุดในเมืองผู้ดี9สมัยนะครับอาจจะต้องคิดหนักเนื่องจากพวกเขามีสถานะการเงินที่ค่อนข้างตึงเครียด อย่างไรก็ตามนะครับลิเวอร์พูลอาจจะเลือกใช้วิธีการขาย1ใน7ผู้เล่นในแผงมิดฟิลด์ออกไปเพื่อที่จะได้นำเงินจำนวนหนึ่งเพื่อนำมาใช้ในการซื้อติอาโก้ อัลคันตาราโดยมีความเป็นไปได้สูงที่มาโก กุยิชกองกลางดีกรีทีมชาติเซอร์เบียซึ่งทำผลงานได้ดีในการเล่นแบบยืมตัวกับหญิงชราแฮร์ธ่าเบอร์ลินเมื่อซีซั่นที่ผ่านมานะครับจะโดนแจ็คพอต ด้วยความที่ปัจจุบันนะฮะเดอะเรดมีผู้เล่นแผงกองกลางที่อัดแน่นไปด้วยคุณภาพถึง6รายโดย4รายแรกได้แก่จอร์แดน แฮนเดอร์สัน ฟาบิโย อเล็ก อ็อกเล็กชิมเลน และนาบีเกตายังคงเป็นเสาหลักของทีมทำให้กรูยิตคงยากที่จะสอดแทรกเข้ามาได้และนักเตะอาจจะถูกขายไปในราคาประมาณ20ล้านปอนด์ราว760ล้านบาท ซึ่งก็มีหลายทีมในลีกเมืองเบียร์นะครับสนใจอยากจะได้ตัวไปเสริมกลาง ส่วนอีก2รายได้แก่เจมส์ สปินเนอร์วัย 34 ปี คงเป็นไปได้ยากที่หงแดงจะขายนักเตะได้และได้ค่าตัวสูงนะครับเนื่องจากอยู่ในช่วงบั้นปลายอาชีพพ่อค้าแข้งแล้วขณะเดียวกันเจ้าตัวก็คงไม่ถูกขายเพราะมีบทบาทสำคัญในห้องแต่งตัวเช่นเดียวกับจอร์จินโญ วานดุมดาวเตะเลือดดัชที่ยังคงเป็นนักเตะคนสำคัญของเจอร์เก้นคล็อปแม้ว่าตอนนี้จะยังอยู่ในช่วงการเจรจาสัญญาใหม่ก็ตามนะครับ ฉะนั้นแล้วมาโก กรูยิชน่าจะเป็นทางเลือกที่ดีที่สุดของเจอร์เก้นคล็อปแล้วในการหาเงินเพื่อซื้อตัวติอาโก้ อัลคันตาราเช่นเดียวกันกับการเตรียมที่จะปล่อยฮาร์รี่ วิลสันกับเชอร์ดัน ชากรีออกจากทีมเพราะทีมยังต้องนำเงินไปซื้อผู้เล่นในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กเข้ามาอุดช่องโหว่จากการขาดหายไปของเดยอน รอบเลนทีมลานสโมสรไปอยู่กับเซเนตเซนต์ปีเตอร์เบิร์กทั้งนี้ติอาโก้แสดงออกอย่างชัดเจนว่าเขาต้องการย้ายออกจากทีมอาริอันส์อารีนาหลังจากอิ่มตัวกับความสำเร็จตลอด 7 ปีที่อยู่กับบาเยิร์นมิวนิก และอาจจะตรงดิ่งไปอยู่กับลิเวอร์พูลทันทีที่เสร็จสิ้นภารกิจกับต้นสังกัดในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแต่ก็อาจจะเลือกทนอยู่กับเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกต่อไปเพื่อที่จะได้กลายเป็นนักเตะฟรีเอเจนต์ในปี 2021 นะฮะ ก็น่าจะเป็นมาโก กรูวิชนะครับซึ่งจะขายให้กับแฮร์ธ่าเบอร์ลินนะครับในราคา 20 ล้านปอนด์แล้วก็เพิ่มเงินไปอีก 7 ล้านปอนด์ก็ได้ 27 ล้านปอนด์ไปซื้อติอาโก้ อัลคันโทราแล้วนะครับนี่แหละครับเป็นเหตุผลที่ดีลติอาโก้ อัลคันโทราล่าช้านะฮะ สองทีมลีกวันสนใจขอยืมตัวเบนวูดเบิร์นสู้ศึกฤดูกาลใหม่ โกดคำรายงานมาว่าปอร์ตสมัตนะครับและอิปสวิชทาวน์คือ 2 ทีมจากลีกวันสนใจที่จะขอยืมตัวเบนวูดเบิร์นกองหน้าดาวรุ่งของลิเวอร์พูลไปร่วมทีมในฤดูกาลใหม่นะครับโดยแข้งทีมชาติเวลส์ในวัย 20 ปีเคยถูกปล่อยยืมตัวออกฟอร์ดไปเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมาแต่ก็เจอกับปัญหาการบาดเจ็บ จนสุดท้ายในครึ่งซีซั่นหลังนะฮะต้องกลับมาพักรักษาตัวกับลิเวอร์พูล โดยทางทีมงานลิเวอร์พูลเองนะฮะเลยอยากให้เบนวูดเบิร์นได้ลงสนามอย่างต่อเนื่องเพื่อพัฒนาฝีเท้าในเรื่องของความฟิตอีกครั้ง สำหรับเบนวูดเบิร์นนะครับผ่านการเล่นกับทีมชุดใหญ่ลิเวอร์พูลมาแล้ว 11 นัดด้วยกันโดยสร้างชื่อจากการเป็นนักเตะที่อายุน้อยที่สุดของลิเวอร์พูลที่ทำประตูได้ในวัยเพียงแค่ 17 ปีกับ 45 วันเท่านั้นเองนะครับ ก็น่าจะเป็นทีมในลีกวันของอังกฤษนะครับที่จะขอยืมตัวเจ้าหนูรายนี้ไปฝึกหัดนะฮะก็แน่นอนนะครับน่าจะเป็นการย้ายแบบยืมตัวนะครับสำหรับเบนวูดเบิร์น เรามาปิดท้ายข่าวขำๆกันหน่อยนะครับอาจจะไม่มีทางเกิดขึ้นก็ได้นะครับหรืออาจจะมีพลิกโผเกิดขึ้นก็มาฟังเนื้อหาข่าวกันหน่อยนะครับคิดซะว่าเป็นข่าวขำๆแล้วกัน แมนยูซอล่มลิเวอร์พูลวางแผนเซ็นสัญญาเจดันซันโช สื่อผู้ดีคอนเฟิร์มนะครับลิเวอร์พูลจับตาดูแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเจรจากับเจดันซันโชคาดหากปีศาจแดงสดแห้วซัมเมอร์นี้ซัมเมอร์หน้าหงแดงทุ่มเงินคว้าตัวแน่นอนลิเวอร์พูลแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับฤดูกาลล่าสุดกำลังวางแผนกระชากตัวเจดันซันโชปีกตัวเก่งของโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ทีมแกร่งในศึกบุนเดสลีกาเยอรมันมาร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์หน้านะครับถ้าหากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทีมคู่ปรับร่วมลีกไม่สามารถปิดดีลในช่วงซัมเมอร์นี้ได้ตามการรายงานจาก The Express สื่อในเกาะอังกฤษเมื่อวันอังคารที่ 18 สิงหาคมที่ผ่านมา โดยนักเตะวัย 20 ปีตกเป็นเป้าหมายในการเสริมทัพของโอเลกุนนาร์ โซลชา นายใหญ่แห่งทีมโอลด์แทรฟฟอร์ดหลังจากโชว์ผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมโดยกระซุกตะข่ายไป 20 ประตูกับ 20 แอสซิสต์ในฤดูกาลที่ผ่านมาแต่จากการที่ทัพเสือเหลืองตั้งค่าตัวไว้โหดสูงถึง 108 ล้านปอนด์ส่งผลให้การเจรจาทั้งสองฝ่ายยังไม่คืบหน้าตามการรายงานนะครับสื่อดังแดนผู้ดีระบุว่าลิเวอร์พูลกำลังจับตาดูสถานการณ์ของเจดันซันโชอย่างใกล้ชิดและพร้อมเข้ามาล่าตัวในช่วงซัมเมอร์หน้าทันทีนะครับหากปีศาจแดงไม่สามารถปิดดีลได้ในช่วงซัมเมอร์นี้ ตอนนี้นะครับลิเวอร์พูลได้รับผลกระทบทางด้านการเงินจากปัญหาการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ทำให้ไม่สามารถทุ่มเงินก้อนโตในช่วงซัมเมอร์นี้ได้โดยหนึ่งรายที่ไปคว้ามาได้ก็คือคอสตาส ซามิการ์ดแบ็กซ้ายดีกรีทีมชาติกรีซของโอลิมปิกอสด้วยค่าตัวเพียงแค่ 11.75 ล้านปอนด์เท่านั้นนะฮะ ส่วนข่าวนี้มาจาก Daily Express นะครับสำหรับแฟนๆมีความคิดเห็นกันอย่างไรนะครับกับข่าวของเจดันซันโชกับลิเวอร์พูลนะฮะ นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลครับซึ่งเป็นรอบเช้าของวันที่ 20 สิงหาคมนะครับ